มาอร่อยอ่ะอร่อยเฉยเลยน้องชื่อสีฟูนเหมือนน้ำยาย้อมผมทุกคน Cut Action
Qmiy.
Hi ฮัลโหลกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าวันนี้หน้าสดนะคะทามาแค่ลิปมันนิดหน่อย ให้มันมีสีสีก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคุกกี้กันนั่นเอง เย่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  มี่ไปเปิดดูในแอปช้อปปิ้งอันหนึ่งนะคะ เจอพิมพ์คุกกี้น่ารักมากๆ ซึ่งเหมาะกับตอนนี้มากๆ ที่มีติดเกม Among Us นะคะ ก็ได้มาเป็นพิมพ์คุกกี้ Among Us นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็มี plan เราไป request คุณแม่ไว้แล้วแหละว่าอยากให้คุณแม่ทำคุกกี้ เราก็ใช้พิมพ์เนี้ยทำออกมาเป็นคุกกี้ Among Us นะคะ มีทั้งรูป crewmate มีทั้งรูป ghost นะคะ ก็มันน่ารักมากๆเลย แล้วมีก็ใส่เสื้อสีแดงเพื่อให้เหมาะกับ crewmate สีแดงนะคะ ซึ่งโดนสงสัยทุกครั้งที่เล่นนะคะ ถ้าเล่นเป็นสีแดงก็คือจะเป็น impostor ทุกครั้งเลยนะ ช่วงนี้มีติดมากเล่นแทบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็สามารถทักมี่มาได้นะคะ มาเล่นด้วยกัน ซึ่งมีคนที่ทัก direct IG มี่มาเราได้เล่นจริงๆนะ ได้เล่นได้ discuss กันแบบเต็มที่นะคะ เพื่อนๆถ้าใครเห็นว่ามี่อ่ะชวนในไอเนี่ย story IG คือเข้ามาเล่นได้จริงๆนะ เข้ามาเล่นได้จริงๆมี่แบบให้เลขห้องไว้เลยอะเวลามี่แบบคนน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะมี่ก็จะชวนเพื่อนๆมาเล่นกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่แว่นเอานั่นแหละประมาณนี้ใส่แว่นเหมือนมดทำงานเนาะก็เดี๋ยวเราจะลงไปทำคุกกี้กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมี่กำลังชาร์จแบตกล้องอยู่ เพราะว่ากล้องแบตหมดนะคะ อันนี้เป็นแบตสำรองที่เราใช้ แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวเราชาร์จแบตเสร็จเราก็จะลงไปทำคุกกี้ไปเตรียมของกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยผสมแป้งต่างๆ จนแบบปั้นจนอะไรอย่างเงี้ยที่คิดไว้ก็คืออยากให้มีหลายๆสี ให้คุกกี้มีหลายๆสีเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณแม่จะทำได้ไหมนั่นแหละเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เดี๋ยวมีขอเตรียมของทุกอย่างพร้อมถ่ายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำคุกกี้กันค่ะ ทุกคนมี่ชอบฟิลเตอร์นี้มากเลยมันน่ารัก มันมีความแบบขนตาข้างใต้เป็นสีขาวอย่างเงี้ยแล้วก็มีหูแล้วก็เอาหูออกได้เปลี่ยนสีหูได้ด้วยเป็นสีหูชมพู เอาออกมันเติมความแดงๆตรงจมูกปากแล้วก็แก้มให้เราด้วยอะ ใช้แครอท <laughs> ชื่อฟิลเตอร์ว่าอันนี้ค่ะ นี่นะ ชื่อฟิลเตอร์นี้นะ น่ารักมากๆ นี่ก็คือพิมพ์ Among Us ของเรานะคะ น่ารักไหมมีสั่งมาโคตรน่ารัก อันนึงเป็น ghost อันนึงเป็น crewmate นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำสองลายนี้สรุปแล้วหมอมาบอกว่าให้ทำเป็นคุกกี้ไม่ใช่ soft เป็นแบบคุกกี้ธรรมดานะคะ เป็นเนยธรรมดาเลย แล้วก็เดี๋ยวเอา icing สีๆวาดเอา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเละเทะแค่ไหนนะคะ ตามไปดูกันเลย ทุกคนสูตรจากเนี่ยค่ะป้ามาลายอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อว่า Cooking Royal Icing นะเขาจะมีทิ้งสูตรไว้ใต้เนี้ยคือมี่อ่ะเป็นคนแบบก็หาสูตรตาม YouTube Google เนี่ยแหละมามีบอกว่าสูตรนี้ก็น่าจะโอเคแคปไปดูนั้นเราจะเริ่มทำกันแล้วเราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะเราจะถ่ายดูว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างนี่อันดับแรกเลยคืออะไรคะมาเนยเค็มหรือเนยจืด
เนยเค็มค่ะ
เนยเค็มใช้เนยเค็มนะคะแล้วก็ไอซิ่ง
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอันนี้ร่อนยังคะ
ไม่ต้องร่อนค่ะทำคุกกี้
อ๋อไม่ต้องร่อนโอ้คุกกี้ไม่ต้องร่อนแป้งเพิ่งรู้อันนี้
ผงวานิลา
ผงวานิลาจริงๆใส่เป็นน้ำที่เป็นสีดำๆได้อันนี้
ได้ อันนี้ผงฟูค่ะ
ผงฟูอันนี้ไข่ไก่ใช้อันเดียวเองเหรอ
ใช้ใบเดียว
อันนี้ทำกี่ชิ้นคะ
ยังไม่เคยทดลองเลยนะเดี๋ยวต้องลอง
เดี๋ยวมาดูกันนี่ก็คือพิมพ์ของเรานะคะแล้วก็นั่นแหละแป้งเราใช้แป้งอันนี้ที่ทุกคนใช้กันนี้ไอซิ่งไปใส่
ลองของใหม่
mix bowl กันไปทำด้วย เราต้องตีเนยนะคะให้ละเอียดก่อนเปิดแรงได้เลยแล้วเราก็เปิดขึ้นมานะคะปัดเนยลงไปนิดนึงที่อยู่ติดขอบขอบ
พอเนยเริ่มละเอียดเราก็ค่อยใส่ไอซิ่ง
อันนี้คือยังใช่ไหม ประมาณนี้นะคะทุกคนให้เนยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็
ตามด้วย ไอซิ่ง
ไอซิ่งลงไปเลยเดี๋ยวปริมาณสุทธิทุกอย่างเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวจะใส่ CR เครดิตไว้ให้ด้วยอันนี้คือให้มันเข้ากับเนยไปเลยปะคะ
ตีให้น้ำตาลเข้ากับเนยก่อน
เราไม่ต้องใช้มือตีเราใช้เครื่องตีเลยชิลนิดนึง
ทุ่นเวลา
เราไม่ต้องตีให้เนยฟูมากเพราะว่าเดี๋ยวคุกกี้ไม่ต้องใช้ความฟูของเนยนะคะเราไม่ต้องการให้มันฟูขนาดนั้น
ปาดสักหน่อย
<laughs> เขียนน้องลงไป
แป้งติดขอบโถ
หมาม้าบรรยายเก่งเพราะหมาม้าดูเสพคลิปทำขนมบ่อยมากหมาม้าเขาอยากทำคลิปทำขนม เราก็เลยจัดให้หมาม้ารู้ใช่ไหมว่าตัวนี้มันคืออะไรไม่รู้ใช่ปะ
ชื่ออะไรยังไม่รู้เลย เอมี่เป็นคน
<laughs> Among Us เป็นเกมอันนี้ก็ไอซิ่งเข้าไปกับเนยแล้วนะคะ
เราก็ต้องปาดโถอีกรอบนึง
เราต้องปาดมาไว้ตรงกลางเพราะมันจะได้ตีได้เข้ากันแล้วก็ใส่อะไรต่อคะ
ไม่นั้น รายการต่อไปไข่ แต่
รายการต่อไป
ค่อยๆใส่นะคะไข่แต่นี่ไข่ใบเดียวก็
ใส่ลงไปได้เลย
ให้ไข่เข้ากับเนยให้แหลมหมดก่อนนะ
ให้ไข่เข้ากับเนยก่อนให้ไข่มันเข้ากับเนยแล้วนะคะก็จะหน้าตาแบบนี้
เนยก็เข้ากับไข่
<laughs> งงเนยเข้ากับไข่แต่ไม่ใส่แป้งแล้วก็ใส่แป้งนะคะบรุบบรุบ
ต่อ เท ใกล้
บรุบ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 
ๆมืออาชีพจริงๆในการเทแป้ง
บรุบ ให้มันโดนทางทั่วถึงใส่หมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คือผงฟูฟุบ
ผงฟู
อันนี้คือเกลือป่น
ผง วานิลา
<laughs> เอาผงวานิลาใครอยากได้กินอื่นก็ใส่กินอื่นได้ใช่ไหมคะ
ได้
ดัดแปลงสูตรกันเอานะจ๊ะ
เอาตามใจชอบได้เลย
ปั่นเบาๆนะอันนี้เดี๋ยวฟุ้ง
อันนี้ห้ามปั่นนานนะเดี๋ยวคุกกี้จะเหนียว
ต้องเขี่ยว เอาขึ้นยังไง ขึ้นยัง เราต้องเขี่ยขอบๆลงมาให้มันมาตรงกลางนะคะอาม่ามาช่วยทำสิ อาม่าไม่ทำเหรอ
มาไม่ชอบ
อาม่าเอาลงยังไง เอาขึ้นแล้วเอาลงไม่ได้เฮ้ยเอาลงยังไงนะเมื่อกี้เราทำได้ทำไมเราเอาลงนี่คือเอาลงได้เลย เฮ้ยเอาลงยังไง อ๋อ โอเค นวลเนียนขาวใสนะคะอยากให้ทุกคนดูน้องค่อนข้างนวลเนียนมากนะคะนี่ค่ะคือเนื้อของน้องเขาอันนี้ต้องเอาไปทำอะไรต่อคะเสร็จแล้ว
แช่เย็นก่อนนะคะให้มันแข็งตัวเซ็ตตัวปุ๊บ
กี่นานคะ
สักครึ่งชั่วโมงในช่องปกตินะคะไม่ต้องไปฟรีซ
ครึ่งชั่วโมงในช่องปกติ
ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง
อันนี้ในสูตรมีไหมที่บอกหรือว่าเราคิดเอง
ปกติ
เขาก็ทำกันอย่างนี้ค่ะ
คุกกี้เราก็จะอย่างนี้ไม่นั้นเราจะกดยากมาก
จริงๆถ้าใส่ choc chip อะไรอย่างนี้ใส่ได้เลยปะคะหรือว่าคืออ๋อใส่ได้เลยต้องทำให้มัน เซตตัวสักนิดนึงเพื่อจะมาปั๊มรูปตุ๊กตุ่นได้นะคะเดี๋ยวไปฟรีเอ้ยไม่ freeze ดิไปแช่สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เจอกันค่ะระหว่างเรารอคุกกี้แช่นะคะเรามีน้องมาแนะนำน้องชื่อสีฝุ่นน่ารักมากๆตัวแค่นี้ น่ารัก โอ้ น่ารักทาสแมวมีตัวอีกตัวหนึ่งตัวประมาณนี้นะคะสีดำชื่อเฉาก๊วยน่ารักมากแต่ว่าน้องดุนิดนึงเพราะว่าน้องเหมือนโดนรถชนมาหรืออะไรมาสักอย่างแต่ว่าน้องหายแล้วตอนนี้แต่ว่าอยู่หลังบ้านน้องรู้สึกแปลกแยกจากทุกคนนะคะน้องไม่มาเล่นกับใครเลยเพราะน้องดุแบบเอามือเข้าไปใกล้ๆมันก็ อย่างเงี้ยนะคะบ้านเรามีแมวเยอะมากบ้านมี่มีหมา8แมว5เยอะมากเยอะไหมแต่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ในบ้านเยอะแยะไปหมด
Moments later.
เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะเอามาแผ่แม่แบ่เฮ้แผ่แม่เบี้ยเฮ้ อ้าวเอาแป้งโรยๆนะคะทุกคนอย่างนี้
ไม่ให้มันติด
เอ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรออุ้ยก็ได้นิดเดียวอะสิคะ
แล้วก็เดี๋ยวรวมตัวใหม่ไง
มันก็ไม่หนามาก ทุกคนโกสมาแล้วหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยหาแล้วหาแล้วหาแล้วคน impostor มาแล้ว impostor มาแล้ว ใช้วิธีทำที
ที่แบบว่า
่ คุณคนอาจจะทำตามไม่ได้ <laughs> คือว่า
ไม่ได้นะคะ ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ
เพื่อนอาจจะทำตามไม่ได้ดังนั้นก็ไป adapt กันเอาเองเด้อ เสร็จแล้วเราก็ปัดปัดฝุ่นหน่อยนะคะ นี่ก็คือคุกกี้
ครับ
impostor และ ghost ของเราเฮ้ยถึงหน้าตามันจะยากนิดนึงแต่ว่าแม่เราก็ทำออกมาได้นะคะนี่ถาดแรกใช่ไหมเราทำได้กี่ถาดอะน่าจะถาดนิดๆอะ
ใช่ถาด
ก็เรา warm เตาไว้แล้วนะคะใช่ไหม warm เตาไว้ที่
170 องศา
กี่นาทีอะ
ประมาณดูจากเตานะเพราะมันแต่ละเตาอุณหภูมิไม่เท่ากันเราก็จะดูไปอยู่ที่ประมาณ15 นาทีก่อน
อันนี้คือ warm ไว้ก่อนแล้วนะตอนทำอ่ะ
ดูที่สีขนมก่อนค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราก็เอาไปอบกี่นาทีนะคะโอ้ยมีน้องหมาอีกแล้ว
15 นาทีสตาร์ทที่15 นาทีนะคะ
15 นาทีโอเคเดี๋ยวให้หมาไปเฝ้านี่คือขนมที่เราอบออกมาแล้วนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้โก๊ตและผองเพื่อนก็คือจะอ้วนขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำตาลใส่สีแล้วก็ตกแต่งหน้าน้องตกแต่งสีต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> เละไหมก็ตามไปดูกันค่ะ เมื่อกี้ลืมถ่ายนะคะมาเป็นไอซิ่งอย่างนี้แล้วก็คือเอาไข่ขาวตีกับไอซิ่งก็เดี๋ยวเราจะแบ่งน้องออกมาเป็น2อันนะคะผสมสีจริงๆแล้วมี่อยากได้ลูกตาตรงนี้เป็นสีขาวตัวสีแดงกับตัวสีเขียวอะไรเงี้ยสวยดีอันนี้ก็คือสีผสมอาหารที่มามีมีอันนี้เป็นสีเจลเหรอคะหรือว่าอะไรอ่ะนี่ black มีทุกสีเลยอ่ะ Taro purple sunset มีอยากได้สีแดงอะค่ะอันนี้หรอ sunset yellow ไม่ใช่ sunset red 1แล้วก็เราจะเอาเป็น2สีนี้นะคะเป็น green กับ red นั่นเองเอาไปผสมกับอันเมื่อกี้ที่เราตีกับไข่ขาวนะ อันนี้เป็นสีเจลหรือสีอาหาร
สีเจลค่ะ
แหมะเดียวก่อนเนาะหรือว่าสองแหมะแหมะเดียวเนาะ ก็จะเป็นสีแดง นี่ โอ้ยแดงไม่แดงเลยอะต้องแดงอีก เหมือนน้ำยาย้อมผมทุกคน ขอตั้งใจทำก่อนนะเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายว่ะ อะไรเนี่ย
ก็สวยดีออก
สวยเหรอ
สวยดี
ทุกคนนี่คือ Among Us ของเรา เรายอมแพ้กับการลงสีเขียวสีชมพูไปเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแค่ไอตัวขาวๆขอบขาวๆพอนี่แหละเดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวจะมาชิมกันแล้วก็อันไหนที่สวยแล้วก็จะเอาไปให้เพื่อนชิมนะคะ เกิดเหนื่อยมากนี่เราก็เอาส่วนที่น่ารักน่ารักนะคะแพ็คใส่ห่องี้เอาไปให้เพื่อนๆชิมกันน่ารักไหมทุกคนนี่ก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะชิมแล้วนะทุกคนอร่อยมากเลยพอมีไอซิ่งอ่ะมาอร่อยอ่ะอร่อยเฉยเลย
ไม่มีไอซิ่งก็อร่อยที่เมื่อกี้มาหมาชิม
นี่ว่ามีไอซิ่งอร่อย ส่วนนี้อร่อย
ถ้ามันเหลวอ่ะมันจะ ปั้นยากแต่มันจะอร่อย
นี่กินโก๊ตสีเขียว
โอ้ยค่ะ
ข้างในกระเพาะสีเขียวอะ <laughs> หรือว่า success ตบมือ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ลาไปกับน้องเหล่า importer และ crewmate ต่างๆนะคะ ก็ใครอยากไปทำตามก็ไปทำตามได้หรือว่าใครเคยทำแล้วก็สามารถคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะ บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาจุ๊บ